อะไรคือปิดวันที่4นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ฮะ
วันพุธที่ 25 ฮะ
ใช่
พุธที่ 15 มีนาคม 2563 ฮะ วันนี้ก็ลงมาหารับประทานอาหารเช้า น่าจะเป็นมื้อเราจะต้องอย่าเรียกว่าโหมดประหยัดเลยอันนี้น่าจะประหยัดที่สุดละ <laughs> หมูปิ้งไม้ละ5 บาท มื้อเช้านี้ทำไงไม่ให้เกิน40เข้าโหมด save อาจจัดให้พี่40 บาทได้อะไรบ้าง
40ก็ข้าวเหนียว2ห่อไหมคะ
ข้าวเหนียว2ห่อ
หมู6 ไม้
ไม่เอา
คะ
ต้องเอาข้าวเยอะข้าวเหนียว4ห่อ
เอาข้าวเหนียว4
เอาข้าวเหนียว4ห่อ แล้วหมู 20
แล้วก็หมู4
หมู 4มีแอลกอฮอล์ให้ด้วยฮะ
โอเค
โอ้โหมีแอลกอฮอล์ให้ด้วย ข้าวเหนียว4ห่อ
จริงเหรอพี่กิน4 ห่อ
4 ห่อเล็ง เราต้องเล็ง4ห่อ4ห่อนะ
อ่า
แล้วก็
หมู4ไม้
อยู่ในช่วงภาวะสงครามโรคไง อย่ากินเยอะ หมู4ไม้ฮะ ก็เป็น40 บาทแล้ววันนี้ขายดีไหม
นี่ค่ะจะหมดละ
เกือบหมดละ
ใช่
ครับ วันนี้ร้าน น้องแว่นปิดละ
วันนี้น่าจะเป็นวันหยุดประจำที่
วันหยุดประจำของเขาฮะ ไม่เกี่ยวกับโควิดนะ
ไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นกลยุทธ์ในการกักเก็บตัวเอง กลยุทธ์ในการกักเก็บตัวเองก็คือ ต้องลากมื้อเช้าให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้นะฮะ นี่กลยุทธ์ในการกักตัวเอง มื้อเช้าจะต้องเป็นมื้อสำคัญแล้วก็นาน ไปจนถึงมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงอาจจะเบาได้นะครับ อันนี้ก็ อยู่ใน ไม่เกิน40 บาท แล้วก็ไปซื้อคาราบาวแดงอีกขวด ก็จะเป็น50
น้ำขวดหนึ่ง
น้ำต้มกินเอง
น้ำบาทเดียว
อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ถูกที่สุดละ เดี๋ยวจ่ายตังก่อน ฮะ นี่ตอนนี้พี่ นี่ฮะ หวังว่าเคอร์ฟิวคงได้มาขายนะ
เมื่อไหร่คะ
26อ่ะ ไม่รู้เขาจะปิดอะไรหรือเปล่าแต่ว่า
ไม่รู้หนูมาขายปกติ
อย่างไรก็ตามก็ ต้องขาย
ขายค่ะ
ถ้าไม่ขายพี่อดแน่
สู้ขายไม่หยุด
สู้เคอร์ฟิวใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ขายจะเอาอะไรกินน่ะ จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องใช้เงินทุกวัน
เขาจะไม่ให้ขายเขาจะจับหรือเปล่า
สู้กันไปเลยใช่ไหม
เพราะเซเว่นก็บอกว่าจะหยุด เปิดเป็นเวลาแล้วเราขายเป็นเวลาเหมือนกันเราขายตอนเช้า
ถ้า ไม่ ถ้าห้ามหนูขายเซเว่นก็ต้องห้ามขายด้วย
ใช่
ต้องเท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ เนี่ย ถ้าเซเว่นปิดนะ ถ้าร้านหนูปิดขายไม่ได้
ค่ะ
เซเว่นก็ต้องปิดด้วย ต้องความเท่าเทียมกัน นี่ฮะได้มื้อเช้าละ ไม่แต่ไม่เกี่ยวกับกักตัวนะผมก็ทานนี้ประจำอยู่แล้ว นี่ครับขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะกลับมาที่ห้องนะครับ กลับมาที่ห้อง ดูว่า ถ้าจะใช้เงินไม่เกิน100 บาทในช่วงเคอร์ฟิวมีอะไรบ้าง อันนี้ผมก็ อย่างที่ ทำคลิปไปนี่ อันนี้หมูปิ้งนะฮะหมูปิ้ง40 บาท หมูปิ้ง40 บาท เผื่อจะลากไปถึงเย็น <laughs> แล้วก็ น้ำพริกครับน้ำพริกตาแดง น้ำพริกแมงดา7 บาทนี่ฮะ นี่จริงๆถุงใหญ่อย่างนี้เลยนะฮะ7 บาทนะทั้งถุงนะ7 บาท น้ำพริกตาแดง7 บาท กระทิงแดงลูกผู้ชายตัวจริง10 บาท น้ำพริกตาแดงครับกินกับแคบหมู จิ้มน้ำพริก แล้วก็ น้ำพริกปลาย่างนี่ฮะ7 บาท 3 7 21 3 7 21แล้วก็เผื่อมีทำตัวแบบฝรั่งหน่อย Afternoon tea <laughs> Afternoon tea คัพเค้กตอนนี้ลดราคาครับ ปกติอันละ10 บาท2 อัน 15ครับกินกับกาแฟ กินกับกาแฟนะฮะเผื่อ ช่วงบ่ายๆนะครับ แล้วก็นี้เขาใส่บาตรมา <laughs> ร้านขายมะม่วงผ้าคีริ้วห่อทองฮะให้มากินฟรีเลย นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ร้านเฟนโซน ร้านเฟนโซนเอา อะไรเขาเรียกอะไรถั่วเขียวต้มน้ำตาลนี่ฮะ เนี่ยก็ ไม่ให้เกิน100 บาท ฝึก ปกติกิน อาหารเช้าเสร็จจะต้องไป กาแฟร้านเฟนโซนแก้วละ50 บาทฮะ อันนี้ลด ก็มีคาราบาวแดงบ้างสลับไป นี่คืออาหาร วันนี้นะครับ100 บาท100 บาทก่อนพรก.ฉุกเฉินและเคอร์ฟิวครับนี่ ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้เผื่อยาว เผื่อยาว อันนี้ก็มีตุนไว้นิดนึงอ่ะ อันนี้ซื้อร้านผ้าคีริ้วห่อทองมา ไอ อะไรอ่ะ มะม่วงกวนครับ กาแฟก็มีละ กาแฟพีม แล้วก็ไอ ลดน้ำหนักไม่ต้องลดนะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องลดน้ำหนักแล้วของแอม อะไรอะ บอดี้คีของแอมเวย์ไม่ต้องลดแล้วครับคงจะลดไปโดยปริยาย อันนี้ซองละ100นะครับ ซองละ100กว่านะครับแฟนรายการ ก็คงจะต้องลดไปโดยปริยาย พอด้วยความเคอร์ฟิวพรก quarantine isolation social distancing สารพัดที่จะต้อง เป็นมาตรการปฏิบัติในช่วงนี้ครับ ก็ ใช้ชีวิตให้สนุกครับแม้ว่าจะต้องถูก แม้เขาจะมีนโยบายกักตัวนะครับล็อกดาวน์เอาอะไรก็ว่าไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการ อยู่กับบ้านอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัว นะครับหากิจกรรมสนุกสนุกทำ นะครับผม ภายในบ้าน ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ